สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ เป็นสถาบันเฉพาะทางที่มีความเชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู มีความสามารถและศักยภาพในการดูแลรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานวิชาชีพอย่างครบวงจร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงสนพระทัยงานด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วย คนพิการ และมีพระราชดำริว่า ผู้ป่วย คนพิการ สามารถพึ่งพาตนเองและเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ หากได้รับโอกาสในการฟื้นฟูสมรรถภาพที่เหมาะสม ภายใต้ความร่วมมือของสามหน่วยงาน ได้แก่ มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สถาบัน National Rehabilitation Center for Persons with Disabilities หรือ เอ็น อาร์ ซี ดี จากประเทศญี่ปุ่น และกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข และได้เริ่มก่อสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม บนพื้นที่ สามสิบสอง ไร่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์อาคารอำนวยการ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เสด็จพระราชดำเนินเปิดศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า ให้อัญเชิญพระนามาภิไธยและอักษรพระนามาภิไธยย่อ สธ เป็นชื่อศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ และเป็นเครื่องหมายของมูลนิธิ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับพระราชทานพระราชานุญาต เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ เพื่อพัฒนางานด้านฟื้นฟูสมรรถภาพสู่ความเป็นเลิศ ต่อมาได้ขยายบริการสู่ภูมิภาค และได้รับพระราชทานชื่อหน่วยงานว่า โรงพยาบาลเวชารักษ์ลำปาง ที่พร้อมให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ แก่ผู้ป่วย คนพิการในเขตภาคเหนือ สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ มีวิสัยทัศน์มุ่งสู่การเป็นองค์กรหลักด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ ที่มีความเป็นเลิศระดับนานาชาติ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีการพัฒนางานต่างๆมาอย่างต่อเนื่องดังนี้ หนึ่ง การบริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ โดยทีมสหวิชาชีพที่เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู ที่มุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางการแพทย์ และรองรับการส่งต่อผู้ป่วยระดับตติยภูมิ ได้แก่ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู อายุรแพทย์ระบบประสาท การพยาบาลฟื้นฟูสภาพ และงานฝึกทักษะคนพิการ งานกายภาพบำบัด งานกิจกรรมบำบัด งานกายอุปกรณ์ งานแก้ไขการพูด งานฟื้นฟูสมรรถภาพเด็ก งานศูนย์สาธิตอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ งาน day care หรือบริการดูแลผู้ป่วยคนพิการแบบเช้าไปเย็นกลับ งานดนตรีบำบัดและฟื้นฟู สอง การวิจัยพัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมีการศึกษาวิเคราะห์วิจัยประเมินเทคโนโลยีพัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์มุ่งสู่การเป็นศูนย์อ้างอิงทางวิชาการ สาม การขับเคลื่อนและผลักดันนโยบายด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพที่ครอบคลุมการดูแลผู้ป่วยระยะกลาง Intermediate Care รวมถึงการจัดหาอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการที่มีมูลค่าสูงโดยดำเนินการร่วมกับเขตบริการสุขภาพทั่วประเทศเพื่อให้เกิดการบริการแบบไร้รอยต่อ สี่ การถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีทางการแพทย์เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะการปฏิบัติงานด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์โดยมีความร่วมมือทางวิชาการในระดับหน่วยงานและนานาชาติ เราจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปเพื่อเป็นองค์กรหลักด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ที่มีความเป็นเลิศในระดับนานาชาติและเพื่อให้ผู้ป่วยคนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถดำรงชีวิตได้อย่างอิสระพึ่งพาตนเองได้และเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป